สบายดียามแลงครับพี่น้องครับ ใกล้สิ 6 โมงแล้วครับ บรรยากาศตอนนี้ โอ้ ลมมานี่ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้พี่น้อง ฟ้าก็สิบ่ตกดอกติ มันครึ้มโลด มันฮ้อนโพด สวัสดีครับผม <laughs> ฮ้อนแฮงไหม ของถ้าออกมาได้ ยังวะ ตกก็นายตกตะเว็นพอได้คลายฮ้อนเนี่ย ตกแล้วก็หยุด ก็แต่งเอาบ่ได้คือว่าแล้วเนาะ มันฮ้อนโพด บรรยากาศตอนนี้ครับ ใกล้สิ 100 เปอร์เซ็นต์แล้วเด้พี่น้อง ยกคานไฟขึ้นก็พร้อมที่สิซาวด์เช็ค บรรยากาศครับ บรรยากาศบ้านเพิ่นดีดีครับ เป็นโนน พุ้นละทางพุ้นเป็นโนน คันบ่มีต้นไม้สูงบังนี่ โอ้ย วิวงามคัก มันมีต้นไม้ ป่ายาง ส่วนมากเป็นป่ายางพี่น้อง ขี่รถมามื้อนี้ว่าบ่แม่นแถวภาคอีสานยังเป็นคือจังแถวอันภาคใต้นี่ครับ ป่ายางเต็มเลยนี่ สองข้างทางมีแต่ป่ายางครับ นี่จังซี่ครับ ซูมให้พี่น้องเบิ่งครับ เป็นโนนแบบนี้ครับ เขาเจ้าปลูกมัน ปลูกอ้อย แล้วก็เป็นสวนยางพี่น้อง อำเภอหนองแสงนี่ก็หย่อนมาทางติด อันนี้บ่นอพี่น้อง ทางอันอุบลรัตน์ เขื่อนน้ำพองพี้วะ สนทางนี้ไหมครับ ผู้ข้าบ่แน่ใจปานใด แต่ภูมิประเทศเขาเจ้าดีดีซะพี่น้อง เป็นสูงๆ ต่ำๆ เป็นโนนๆ เป็นวิวงามครับ อันที่โล่งๆ เหลียวมาวิวงามงาม แล้วเหลียวเห็นไกล บ่มีภูเขาสูงนี่ครับ แต่ว่าเลยฟากกันไปอีกเป็นภูฝอยลม ภูฝอยลมน่าสิขึ้นอำเภอหนองวัวซอบ่ครับ ผมว่ามันแม่นแหละครับ ภูฝอยลมนี่ หนองวัวซอ หนองวัวซอส่วนหนึ่งก็เป็นฟากไปอีกก็เป็นโนนสัง หนองบัวลำภูแล้ว เส้นหนองวัวซอมา จากอุดรลัดไปสิไปอันหางเขื่อนอุบลรัตน์นี่ไปบ่ได้ดอกครับ รถใหญ่ ผมเคยไปแล้วครับ ไปกับครูบาอาจารย์เทื่อหนึ่ง พาเพิ่นไปเทศน์ แต่รถน้อยยังตกใจพี่น้อง ขึ้นไป เทิงสูงเทิงชันครับ เขาเอิ้นเขาช่องชาติบ่พี่น้อง เขาช่องชาติ มีพระพุทธรูปใหญ่เจินเทินอยู่เทิงวัด วันนี้มันหวาดเสียวคือว่ามันเขาเป็นถนนเป็นพับศอกเลยพี่น้อง เกี้ยวขึ้นเลย รถใหญ่หมดสิทธิ์ครับ รถน้อยพอบืนขึ้นได้อยู่ แต่รถน้อยยังอันตรายอยู่ สีฟ้า บรรยากาศช่วง 6 โมงครับ แดดร่มลมตก อากาศเริ่มมาดีแล้ว กลางเว็นนี่อยู่บ่ได้ดอกครับ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ออกมาก็บ่ได้ครับ อันนี้มันสนทางพุ้นคือสิแม่นตกแล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้ทางเฮาปลอดโปร่งอยู่ ลมดีดี ลมเย็นสบายครับ บรรยากาศช่วงแลงครับ อากาศดี ผู้นั้นผู้นี้ก็มาย่างเล่น อีหล่ามาแล้วครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับ บรรยากาศร้านค้า ร้านค้า เขาเอิ้นตำหยังนี่
เพิ่นว่าตำบักหุ่งครับ ไอ้โย กุลิก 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 ตำบักหุ่งได้นี่
อยากเตะเบี่ยงซ้ายจักบาทเด้อ ขากูบ่เก็บมึงโดนแล้ว ตำป่า ตำดงตำป่า ว่าสิมาถ่ายมาทางหลังกับวิวงามเด้พี่น้อง เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่ง คือมีกำแพงสูงแท้เนาะบัดนี้เนาะ บรรยากาศครับพี่น้อง เอาฝรั่งน้อยมายังไงนี่ มายังไงนี่ โอ้ จ้า สวัสดีครับ
มันมีแต่สไลเดอร์
เอามื้อไหน ไอ้วงสองเขามีงานมื้อไหน
สไลเดอร์
โอเค โอเค
ใ
จัดไป นี่เดี๋ยวอยู่ข้างหลัง
ตกลงหน่อยๆ
ไปเล่นเด้งดึงเขาพุ่น ไปขี่สไลเดอร์
แขนขาเคล็ดเบิดล่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
บรรยากาศตอนนี้เวทีเฮาครับ พร้อม เปิดไฟทดลองจอแล้วพี่น้อง แดงใจวายแล้วครับ มาเด้อพี่น้องกันเด้อ มื้อแลงครับ อากาศเริ่มเย็นแล้ว บ่ฮ้อนวือๆ คือตอนบ่ายดอกครับ เป็นตามานั่งฟังหมอลำครับ เต้ยสะเดิดนำกัน สอดแจ้งโคโลครับพี่น้อง โอ้ ผู้ดูแลข้าวแห้งนี่ก็ได้ ดูแลดีดี พวกทีมเวทีครับ เพิ่นได้หยังกิน
น้ำตาลทรายนี่
โอ้ล่ะ
ถุงนึงล่ะ
โอ้ย ของแท้ไหม เอามันคือยังทรงสดๆ อยู่พอนี้เหรอ คั้นส้มติ
ของแท้เด้อ งัวแท้เด้อน่ะ ถ้างัวปลอมนี่บ่เฮ็ดจากอย่างไหนก็ยังมาใช้นี่หว่า
นี่งัวปลอม โอ้ย เฒ่าผีปอบเลย เอาว่ามาอยู่ใกล้ข่อยมันเป็นจังซี่ล่ะ นี่ไหลหาดกันดอก ปาด เท่าไหร่ก่อนนี่ 1,000 ตั้งแต่มื้อพุ้นน่ะ 1,000 แต่มื้อพุ้นน่ะ มื้อเฮาเข้าโดมพุ้นน่ะ
แม่น
ปาดตัวมาจะได้คุ้มค่าครับตัวนี้
เอ้า ขายเอง
เอาผมกินก็สิไปเอานำนี่เหรอวะ
กินสามมื้อนะ ยังบ่เบิดอยู่
แล้วบ่เทื่อละ
ถังน้ำแข็งยังปิดบ่ได้อยู่นั่นน่ะ
เทื่อละ 20 กว่าคนพุ้นบัดนี้กินน่ะ ยังบ่ทันหมดอยู่สามมื้อ
สามคาบอะ
ปาด พี่น้อง อันเพิ่นไปเอามื้ออันเข้าโดมไหมพี่น้อง 1,000 นี่นี่ 1,000
อย่าไปให้จุนี่ไปฆ่าเด้อ
1,000 กินสามมื้อบ่ทันหมดอยู่นี่
แล้วอยากกินหยังปาดย่างอยู่นั่นเลย
นี่ นี่สุดยอดนี่
โอ้ย คักขนาด โทรหาผมแล้ว
ทีมเวที
โทรแล้ว มีวันแล้วบ่แวะเนาะ
เป็นไปได้จังไดเนี่ย เอา
ที่แวะจังได๋
เนื้อ 1,000 อะ เนื้อ 1,000 กินสามมื้อบ่ทันได้หมดอยู่
ที่แวะเด้ ผมคิดว่า
เอาระวังหัวสักกี่เทียมนั่นน่ะเด็กๆ
ตามไปจะออกสระบุรีป่ะ ออกสระบุรีมา เวลาหน่อย ไม่ต้องรอ มีตังค์ไหม
ที่การหลังฮ้านครับ มันพอดีหม่องลานจอดรถเฮามันอุดมไปด้วยรถครับ รถซอปเปอร์ แต่ว่ารถหยังเนี่ยเต็มลาน
ลานจอดรถของแท้
เออ เต็มลานตาไปหมดนี่พี่น้อง ไม่ใช่ เอาเนี่ย มันนี่ล้มทับขานี่หนู ลานจอดรถเป็นอยู่สนามเด็กเล่นเลยพี่น้อง แต่ว่าหยังเป็นหยังได้บ่เนี่ย โอ้ หล่นซ่าแซวซ่าอยู่ คนละมอไซค์ มีแต่คันหรูๆ โอ้ย นี่ไหม ลานจอดรถของแท้ครับ เต็มไปด้วยมอไซค์ซอปเปอร์ ซอปบ่เปอร์ก็มี สนามเด็กเล่นของโรงเรียนครับ มีสุแนวรถ รถเฮาก็จอดกันอยู่นี่แหละ สลับซับซ้อนกันอยู่นี่แหละครับ มีพื้นที่จอดดีครับมื้อนี้ หม่องจอดเป็นถนนอีกต่างหาก ฝนตกก็บ่ย้าน บรรยากาศโดยรวมครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดี บ๊ายบาย ปูนๆ